เอาไป เอาไปให้บ้านเขา อันนี้เราของมาแจก ครับนี่เราเจออยู่หลังหนึ่ง เอาเอาเอาของมาครับ อ๋อ พอดีเราเข้ามาชะแวบอยู่หลังหนึ่งนะครับ โอ้พอดีเลยอยู่หลังนี้พอดี เออ เอาของมาให้ของมาให้ โอเคเอาของมาแจก โอเค เออตอนนี้ส่งคนให้ <coughs> เอาเอามาชุดหนึ่งอย่างละชุดอยู่กี่คนโยม อยู่กี่อยู่กี่คน สองโอ้เอามาอย่างละชุดเอามาแจกให้โยมเลย เอาข้าวไข่มา เอามา เอานั่งตามสบายเลยโยมนั่งตามสบายครับเอาของมาให้ของมาให้ เอาไข่มาไข่มา อ๋ออยู่สองคนเลย ครับ อ๋อ <coughs> เอาของมาแจกไม่มีอะไรหรอกโยม
อ่ะ
เอาของมาให้ เอาของมาแจกให้ครับ อืม อ่ะเอามา <coughs> เออ เออ เอาชุดมาเลย ให้โยมไปเลย อืม
ครับ
เอออ่ะ อ่า เครื่องครัวเครื่องครัวมาอย่างเครื่องครัวอย่างนั้น เออโอเค อยู่สองคนเลย อ๋อ พอดีเอาของมาแจกครับเอาของมาให้
แฟนตายแล้วหลายปีแล้ว
เลอ
จ้า
อ๋อ อืมแล้วผมมาข้าวมาให้นะข้าวสารไข่แล้วก็ปลาป่องมาม่านะครับ เออ ก็แล้วเครื่องครัวน้ำมันพืชน้ำปลาผงชูรส
ดูดูกระเป๋า
นะ
กระเป๋า
อ่า อ่านี่ครบยังหมดแล้วใช่ไหม โอ้
อยู่ได้เนี่ย
อยู่เมืองกาญ
เมืองการ
ครับ
โอ้
อืมนี่ครบแล้วใช่ไหม อันนี้เอามาให้โยมนะจะได้ประหยัดตังค์เนาะอยู่สองคนใช่ไหม
จ้า จ้า
โอเค ก็มีครับผมก็มีไข่มีมีข้าวนะมีเครื่องครัวหมดเลยนะครับเครื่องครัวปลาป่องนะจะได้ประหยัดตังค์เนาะ
เมืองการ
อ๋อ อ่าจะได้ประหยัดตังค์เนาะอืม แล้วทำอะไรกันล่ะโยมเนี่ย
อ่ะ
ทำอะไรกันล่ะ
ทำกับข้าวเองแล้ว
เออแล้วทำงานอะไรกัน
เก็บยอดกระถิน
เป็นเรื่องขึ้นค่านี่นะโอ้โห เหรอได้ได้ เขาคิดยังไงมัดเท่าไหร่กำเท่าไหร่
อ่ะ
กำเท่าไหร่
กำลังต้องมา
กำสองบาทแล้ววันหนึ่งได้กี่กำ
ทั้งไม่รู้
ทั้งโลเลย
ทั้ง
อ๋อ ปลาป้องเรามีใช่ไหมเอามาอีกเอาไปอีกแพ็คหนึ่งเอาให้โยมอีกแพ็คนึง เออเอามาให้โยมอีกแพ็คหนึ่ง เออ เขาจะได้ประหยัดตังค์ด้วย แล้วแล้ววันวันหนึ่งได้กี่กิโลล่ะ
ก็ วันนี้ก็ก็หยุด
เลอ
ฝนมันตก
อืมแล้วนี่ฝนตกน้ำท่วมเปล่าไม่ท่วมอ่ะเนาะ
ไม่ท่วมหรอกไม่ท่วม
เลอ อ๋อ <laughs> เอาปลาป้องอีกแพ็ค เออ แจกทานไปทั่ว เจอที่ไหนก็แจกเจอที่ไหนก็แจกคนที่ว่าไม่ค่อย คนที่ไม่ค่อยมีอ่ะ ผมก็จะแจกให้ไปอย่างนี้แหละครับ
มาจากเมืองกาญ
เมืองการเมืองการ ไม่เห่าไม่เห่า อืม <coughs> อ่า
ไอ้ที่มาตั้งปี
ไม่เป็นไรโยม เอา มา
มาเพราะยายใช่ปะ
ฮะ <laughs> อ่ะ
ว่ามากันเยอะนะ
อ๋อมันเป็นกลุ่มนักบุญโยม ก็จะไปทั่วแหละครับทั่วไป อืม
จะยกลงก่อนไหมเดี๋ยวไม้
ฮะ
ไป
<laughs>
ยกลงก่อน เดี๋ยวไม้
อะไรยกอะไรลง
ปลาทอดปลาเดี๋ยวจะไปไปแล้วกินมา
อื ม
ไม่ได้
ผมจะถ่ายตรงตรงให้เทศบาลดูสักหน่อย
<laughs>
เราเราเป็นเออเปิดตรงไหนหรือว่าไม่เจอเลย หาไม่เจอแล้วเนี่ย ถ่ายไปเลยไปเจียงยืนไปเจียงยืน
โอ้เอามาครับมามาครับ
ไม่ต้องตกใจ
เอามาครับ
ก็มอง
อ่า
แต่เราไปรอที่เนี้ยไม่ต้องตกใจ
อ่า อ้าว
ถ้าพี่ได้อะ
เอามาให้จะได้จะได้ประหยัดตังค์นะเขาจะได้ประหยัดตังค์จะได้ประหยัดไปเลยนะครับจะได้ค่าใช้จ่ายจะได้ประหยัดลงเนาะนะครับอ่ามีความสุขนะครับ
อ่า อ่า
อ่าจำเริญพรนะครับ
ขอโชคดีนะคะ
ครับผม
ย้ายที่ไปจะออกโทรทัศน์ป่ะ
ฮะ ตรงนี้ลง ยูทูบ ถ่ายไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์คือประเทศ
ไปจำไปทั่วหมดน่ะ
ใช่ใช่
ดูในเนี้ย
เออเป็นเป็นสีนี้ไหมอ่ะ ใช่ชุดนี้นะครับ
ก็เป็นสีนี้ก็
ถ้าสีนี้คือชุดนี้
ดูเนี่ยจะดูว่าอยู่เนี่ย
ใช่ลงใน ยูทูบ
<laughs>
หรือในเฟซเหรอครับ
จะได้ส่งให้คนอื่นมาดู
อ๋อ
แล้วไม่เคยตรงนี้ไม่เคยมา
ยังก็คือ จะจะละไปเรื่อยนะโยมละไปเรื่อยแล้วนี่ผมก็ไปแจกทางนี้มาแล้ว อ่าวัดอ่าทางสะพังเอ่อดอนลาน
เขาไม่ค่อยเหมือนเขา
อืม ครับ
เป็นคนดูแลเขานี่แหละเป็นพี่สาว
อืม เลอ พอดีเข้ามานี่เอ้าเห็น ก็เลยแวะเข้ามา
เขาเขาต้องคนแม่ลูกเขา
เลอผมไปแจกทางนู้นมาแล้วทางน้องจิกทางนั้นไล่มาครับไล่มา
แล้วที่นี่หลวงพ่อจะไปไหนอีก
ก็เดี๋ยวจะไป กลับเมืองกาญ
มันมีอยู่คนหนึ่ง เขาก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน
ที่ไหน
เหมือนกันอย่างเงี้ย หลวงพี่ออกไปตรงนี้นะมันจะมีไอ้บ้าน บ้านที่ชมพูอยู่ถ้าไปเงี้ยอยู่ซ้ายมือเขาอยู่คนเดียว แบบนี้เลย
ตรงตรงกับข้ามกับสีชมพูใช่ไหม
บ้าน
มันไม่ถูกหรอก
เนี่ยไปตรงนี้พี่หลวงพี่
เยอะ อืม
ไปบ้านที่ชมพูบ้านหลวงอ่ะ นี่คือสร้างบ้านหลวง อันนี้ตอนนี้เขาก็มาทำให้ตอนเมื่อเขาเลือกืไอ้นี่
อ ม
ไป นายกคนใหม่ก็เพิ่งจะทำให้
อืม
บ้านอายุพี่ออกไปตรงนี้แล้วเลี้ยวปุ๊บไปหน่อยมันจะมีกำแพงมันจะมีบ้านหลังที่ชมพูอ่ะ อยู่ซ้ายมือที่ถนนเลย
อืมเดี๋ยว
อายุคนเดียวเรื่องพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลาะไปเรื่อย
ไปกินข้าววัด
เลาะดู เหรอ
เราจะไปกินข้าววัด วันนี้ก็เรียกพระกระพามาให้
อ๋อ ตรงตรงข้ามกับบ้านสีชมพูใช่ไหม ตรงข้าม
บ้านที่ชมพูเลย
ของบ้านสีชมพูเลยใช่ไหม
บ้านก็ยังมีมะนาวอยู่สัก
อยู่ขวามือป่ะขวามือ
ที่ถนนเลย ซ้ายมือ
ถ้าจะไปถ้าไปอยู่ขวามือ
พอวิ่งไปกระทั่งขอไปตรงนี้หน่อยเดียวแหละ
อ๋อจะ
บ้านหลวงที่ชมพูอ่ะ
เหรอจะจะ
เขาอยู่คนเดียว
เป็นบ้านหลวงใช่ไหม
จ้ะ
อืมอืมอืม
เขาปลูกให้หลวงเขาปลูกให้พ่อแม่ก็ตายหมดเขาอยู่คนเดียว
ครับ ได้ได้
เขามองเขาเมื่อนี้แหละ
เดี๋ยวจะละไป
จ้ะ
นะครับละไป
พอคนนี้หลวงพี่ออกไปเรื่อยๆ
ครับได้ครับโยมโอเคขอบคุณมากครับที่บอกครับแล้วนะโยมนะมีความสุขนะครับ <laughs> ได้ดูใน YouTube ดูในโทรศัพท์นะ
ดูในนี้ดูบ่อย
<laughs> อ่ะตอนนี้ไปกันต่อครับโยมดูที่ว่าเราจะไปเจอบ้านไหนครับ อ่าไปครับ เออไปครับ ก็ก็เขา สองแม่ลูกเนาะเขาก็ไม่ค่อยสมประกอบอะครับ เขาไม่ค่อยสมประกอบ ก็ <coughs> นี่ครับเส้นนี้ยังไม่เคยเข้านะครับยังไม่เคยเข้า อืม เข้าอสมเขาดูบ่อย เข้าเข้าดูบ่อย
ส่งส่งให้เทศบาลดู
เขาเป็นอสมเขาดูบ่อยแต่ว่าเขาไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะมาทางไหน ไป ครับนี่ตำบลทุ่งคอกครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ตำบลทุ่งคอกนะครับอำเภอสองพี่น้องนะครับ อ่าไปครับไป ไปกันต่อครับ
บ้าน